วันนี้พาเคล่ามาที่สโมสรเปิดใหม่ ชื่อว่า Home Team เอ็น เอส อยู่แถวบ้านพอดี เป็นสโมสรสำหรับ คนสิงคโปร์ที่เป็นนักดับเพลิง ตำรวจ หน่วยกู้ภัย อะไรพวกเนี้ย อันนี้จะขึ้นลิฟต์ไปชั้นบน เคล่าจะให้ยืนบนสติกเกอร์
ลูกค้านะคะ อ่ะถึงแล้วค่ะ มีตรงนี้มี อ่ะมาดูมาดูแล้วนะพื้นลื่นนะคะ นี่มีซิงค์ นี่มี โอ้โห มีเตาบาร์บีคิวด้วย เป็นแบบไฟฟ้า ดูสิ เปิดได้ไหม โอ้โห ดูดิ ใหม่เอี่ยม มีอะไรอีก อ๋อ มีอีก อ๋อ ที่ปิ้งบาร์บีคิว Man cave อ๋อ มันเป็นห้องให้ให้เราเช่าไหมเนาะ เออ ใช่ นี่ไง ห้องให้เราเช่า เผื่อเราจะมาทำอะไร ไหนดูสิ อ๋อ มีทีวี มีโซฟา ขอดูสิ ข้างล่างเป็นอะไร คะอ๋อ เป็นสระว่ายน้ำ อืม ชั้นสี่ อ่า อันนี้คืออะไร I can read คือ คืออะไรเนาะ อ๋อ สงสัยจะเป็นโรงเรียน นะ I think it's a school ไหนดูซิว่า นี่อะไร Office อ๋อ นี่ Office Home Team เอ็น เอส Office
ที่นี่ก็มีทั้งหมด ห้า ชั้น ชั้นใต้ดินเป็นที่จอดรถ ก็จะมีที่หลักๆก็เห็นก็จะมีสระว่ายน้ำ มีโรงเรียน preschool ด้วยนะ แล้วก็มีร้านอาหารอยู่ประมาณ สาม ร้าน แล้วก็มี อีมาร์ท เป็นขายของ แล้วข้างบนก็จะมีห้องจัดเลี้ยงให้เราไปเช่าได้ แล้วก็มีเตาปิ้งบาร์บีคิว มีร้านขายของอะไรพวกนี้
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวละ หิวข้าวมากเลย อันนี้เป็นอีมาร์ท อีมาร์ทก็ขายของจุกกระจุกกระจิกต่างๆนานา อันนี้ทางเข้า ทางเข้าเมน เป็นแบบนี้ ใหญ่มาก นี่นะคะ
十八块九done.
ไซเตเรีย
You think still got the free ice cream?
เค ล่าเอาอันนี้ corn soup แล้วก็เอาอันนี้ ไม่ใช่อันไหน นี่อันนี้ เป็นเหมือน
Huh?
โอเค
Order already.
เอาเลยดิเค แล้วก็สั่งสเต็กไก่ให้เคล่า อันนี้ นี่ สเต็กไก่ แล้วก็อีกอันหนึ่งสั่งเป็นสตูไก่ หิวไหมคะ หิวยัง
ค่ะ
หิวค่ะ
คิดว่าชอบตุ๊กตานี้มากเลยนะคะนี่
ค่ะ
เพราะมันเป็นของเคลานะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ตอนนี้เพราะว่าโควิดก่อนสั่งอาหารเขาก็จะให้ใบบาร์โค้ดมาให้เราสแกน แล้วเราก็ต้องสั่งผ่านไอ้เจ้าบาร์โค้ดเนี่ย
มาแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้อุปกรณ์เสริม ที่ต้องเอาออกมาด้วยก็คือ น้ำยาล้างจาน จานเด็ก แล้วก็ช้อนส้อม เคล่าอิ่มยังคะ
ยังค่ะ
สาขานี้แถมไอศครีมหนึ่งลูกเมื่อสั่งครบสิบห้าเหรียญ เคล่าได้กินไอติมอีกแล้ว ชอบไหมคะอันนี้ เย็นไหมคะ
ร้านอาหารร้านนี้ก็จะเป็นแบบออกแนวอิตาเลียน ราคาย่อมเยา ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็นเด็กๆที่เขามากินกัน ราคานี้ยังไม่รวมแวต แต่ว่าไม่มี service charge เสร็จแล้วเราก็ออกมา แล้วก็เดินมาทางนี้ ตรงไปทางนั้นที่มีหลังคา สามเหลี่ยมหน้าจั่ว ก็คือรถไฟฟ้าสถานีคาทิพย์จากตรงเมื่อกี้เราเดินมาถึงสถานีรถไฟฟ้าแล้วเราก็ข้ามถนนมาขึ้นรถ บัสกลับบ้านกัน เมื่อกี้วิ่งแทบแย่ เพราะว่ารถกำลังมาพอดี อันนี้เป็นรถแบบสองชั้น เคล่าชอบมานั่งข้างบนมากเลย นั่งหน้าสุดมองเห็นข้างนอก แล้วก็วันนี้ฝนตกปรอยๆ นี่จอดติดไฟแดงอยู่ โอเค อันนี้เรามาถึงบ้านแล้ว รถกำลังจะจอดป้ายคนขับรถที่นี่เขาก็ใจเย็นอยู่เหมือนกัน จอดเสร็จเขาก็รอให้เราค่อยๆลง อ่ะ ลงบันไดไป แล้วเขาก็จะไม่รีบออกเหมือนบ้านเราอะนะ อ่ะ เสร็จแล้วออกมาเราก็ต้องปีปัด อืม อ่า จากตรงป้ายรถเมล์ของที่นี่ก็จะ ส่วนใหญ่เขาก็จะทำเป็นหลังคาให้เข้าไปในตัวตึกได้ แต่พอดีบ้านเราอยู่ฝั่งตรงข้ามเราก็ต้องข้ามถนนไป
ถ้าไปเดินฝั่งนู้นก็จะมี กับเอ่อหลังคากันฝนนะ ฝั่งนี้ไม่มีเพราะว่าฝั่งนี้มีเลนจักรยาน เนี่ยเขาทำให้เป็นเลนจักรยาน
นี่กำลังจะข้ามถนนกำลังตัดสินใจว่าข้ามพร้อมกันดีไหมเนาะ หรือว่าเราค่อยๆเดิน อ่ะเราค่อยๆเดินแล้วกัน แต่ว่าฝนมันตกอ่ะ ก็เลยเอาเปลี่ยนใจ อ่ะข้ามแล้วกันนะ แต่จริงๆรถที่นี่เขาก็หยุดรอให้คนข้ามหมดก่อน เขาถึงจะไป อืม เดินมาถึงบ้านแล้ว ไปแล้วพ่อลูก อ่า แล้วก็จบวัน วันนี้ออกจากบ้านตั้งแต่เช้าเหนื่อยมากเลย กลับบ้านไปพักผ่อนก่อนนะ